วัสดีจ้าเพื่อนๆ ดู หน้าหนาวยังมาอีกเด้อจ้าเพื่อนๆ เนี่ย หน้าหนาวมาอีก ตุ๊กก็ได้ไปตัดฟืนไว้แล้วเนาะ เห็นไหมล่ะ ตุ๊กจะมีสวนเอาไว้ตัดฟืนเด้อเพื่อนๆ มีต้น เขาเรียกว่าต้นกระวายอะ เนี่ย หน้าหนาวมาอีกเนาะ ดูผักตุ๊กอะไร ตุ๊กก็ยังแบบไม่งอกไม่อะไร แล้วก็มันยังแบบหนาวยังมาอีก โอ้ย เพื่อนๆ เอ้ย เมืองนอกเมืองนานี่ทำไมมันหนาวจริงๆ ดู เนาะ ไป กลับบ้านกัน กลับบ้านกัน รักรออยู่ อ่ะ เดี๋ยว ให้ดูผักบุ้งตุ๊กก่อนเด้อ เอาผักบุ้งก็กำลังงอก อุ้ย งอกด้วย แล้วเขาก็หนาวด้วย เห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ย เริ่มเสียหายแล้วจ้า เริ่มเสียหายแล้ว แต่ก็ยังพอมีอยู่ นี่ก็คืออัปเดตผักบุ้งนะจ้าเพื่อนๆ ดูหญ้าตรงนี้ก็สวย โอ้ย ป่ะ น้องหมาก็ เราก็ทำสวนเสร็จแล้วก็ ตอนนี้น้องหมาก็อยากกลับบ้าน คุณแม่ก็อยากกลับบ้าน เอ๊ะ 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 ดู Anda. Anda, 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 Rekas. Anda. น้องหมานี่สุดกร่าง สุดกร่าง สุดกร่าง อ่ะ โอ้ยเนาะ เธอก็จะไปทิ้งไว้ทุกที่ทุกแนวทุกสิ่ง ไปบ้านน้องหมา มา มาทางนี้ กร่างจริงๆ กร่างจริงๆ คือแบบถ้าตัวใหญ่นี่ตุ๊กจะไม่ว่าอะไรเลย แบบตัวเล็กนิดเดียวแต่ทำตัวแบบ อื้อหือ กร่างมาก กร่างมาก ไป โอ้ยเพื่อนๆ เนาะ แค่นี้เนาะเพื่อนๆ น้องหมาดื้อมากวันนี้ โอเคจ้า บ๊ายบาย